โอเค เอา อันได้ไป
โอ้มันจะมีแล้วใช้สูก่อน
เอา ดู ดู ดูขึ้น ดูขึ้นดีดี ดูยกขา เออ เอา
เอ้ยเสือพี่ดังเอ้ยเสือลูกพี่ตัน
เฮ้ยบูบูถอยมา เอา
มาอีกแหละ
ถอยมาบูมามามาเฮ้ย เอา พูดเอามาทิมไว้อีก มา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  มามา มาโอ้ยมา พ่อกันที่เป็น มา ลงเลยลง ลง
พี่ตัน
ลง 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 ลงเลย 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 ลงเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย อี เนี่ยอันนี้เกี่ยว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  โอเค ก็ มากันแล้วนะครับอันดับแรก โอ้ยอดอันดับแรกก็สวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ เล่นน้ำหรือเล่นตมพี่เจน เล่นที่ตมได้ลงไปหรอเบิ่งไม่เอา ไม่เอาเล่นตม เดี๋ยว เล่นน้ำเสร็จนะครับ เอาหญ้ามาด้วยครับวันนี้ วันนี้พี่จูนเอามาเยอะไหม วันรถเข็นเนาะ เออนะครับเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้นะครับก็คือจะมาเล่นน้ำแล้วก็เอาหญ้ามากินด้วย
เฮ้ยคุณไม่เห็น
เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับแต่งตัวให้มอมแมมก่อน โอ้ย โอ้ย แม่แม่งเลยพี่จุน แม่แม่แม่ เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เกิดไปแล้ว ไอ้เจ้าผู้ ไม่ เปลี่ยนไปเหรอ วันนี้เป็น วันแรกของปีนะพี่จุนวันที่หนึ่งนะครับ อากาศร้อนๆนะครับคุณแม่ก็ หลังจากที่ส่งจันโจ้ขึ้นรถเสร็จนะครับช่วงบ่ายสามนะครับ เราก็พา ผู้กับแม่มาเล่นน้ำ วันนี้ก็ต้องขอบคุณระเบียงอาหารนะครับจากทางคุณพ่อท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเจนย่านะครับแล้วก็ขอบคุณอ่าคะแนนนะครับคะแนนอ่า นะครับ ค่ารถนะครับที่มอบให้กับจานโจ้นะครับขอบคุณคุณแม่ฉลวยด้วยนะครับอืมตอนเย็นก็เอ้ยตอนเย็นช่วงบ่ายๆนะครับก็ พามาเล่นน้ำครับคุณแม่เดี๋ยว ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะครับคุณแม่เดี๋ยว
พี่ดัง
ค่ำๆนะครับ อาบน้ำให้พี่ดัง จะอาบน้ำให้พี่ดังนะครับ
แน่นี้ <laughs> สิไปอาบวันไหนคนก็เปียกดิ <laughs>
โอ้ยเฮ้ย <laughs> ไปแล้ว พี่บุ๊กมานำบ่
มาน
เอ้ยพี่บุ๊กเฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย
ำเฮ้ยพี่ทางว่าอยากอาบน้ำแล้ว คนที่จมลงไปนำ <laughs> ถอดเสื้อออกปะ เย็นไหม ทางหนาน้ำ การยืนแนม
อันนี้อาบน้ำเราจะไม่ได้แบบโยนหรือว่าไปจุ่มทั้งตัวครับ เดี๋ยวน้ำจะเข้าหู อาบพอประมาณครับคุณแม่
หูไตท้อง <laughs> เย็นบ่อยากขึ้น
เย็นละ
ตรงนี้ก็ไปขูแป้งอีก
ไม่อยากขึ้นไปลอยน้ำ ลอยน้ำ ไปเลย <laughs> น้ำน้ำเกี้ยงหัวเขาไป
ไปต่อ
โอ้
ว้าย
เดี๋ยวไปไปพี่พูดไปกินหญ้าต่อ เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาหญ้าก่อน
เบิ่ง
กูพูดถอยเฮ้ย ถอยไป ถอย ถอยมามามา มา โอนดู โอนครับผมก่อน ครับอ่ะ เอาเก็บถอยไป เก็บถอยอ่ะ นะครับก็ พอได้กินกันนะครับนี่ครับคุณแม่ ขอบคุณย่านะครับจากทางคุณพ่อท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับก็ ห่อมากินด้วย <laughs> นี่ครับ เดี๋ยว กินหญ้าเสร็จนะครับก็จะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ไปนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ร่วมติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจพี่ปุ๊และก็แม่อ้อยมาเนาะ
พี่ล่มล่มอีเมืองบ่หัน
อ๋อลมหัวหมุน
อุ้ย
เขาเอิ่นลมหัวกุด ไปนะครับก็ เดี๋ยว เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่กันสัก พักนึงนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับขอบคุณครับ